สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ต้าร์ ตจวขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินที่ทำได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ทั้งร้องเองแต่งเอง produce เองได้หมด โดยเฉพาะเรื่องแต่งเพลงแววว่ามีคนติดต่อทาบทามให้แต่งเพลงให้จริงไหมคะ
อ่ามีมีครับมีน้องๆ inbox เข้ามาทักมาหลายคน แต่ว่าผม ผมก็ยังไม่กล้านะครับ ยังไม่กล้าที่จะจะขายเพลงตัวเอง ตอนนี้อ่าผม กำลังทดลองตัวเองอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าผมลอง produce น้องสักคนหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นยังไง ตอนนี้มีเขียนให้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกคนละที่ผมเขียนให้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยเดี๋ยวให้ให้รอให้มันงานมันโอเคก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดเผยว่าเขียนให้ศิลปินคนไหนบ้าง แต่เบนเมืองเลยนี่คือคือเป็นอีกคิวหนึ่งแต่นี่มีอ่ามีพี่เพชรสหรัตน์สองเพลงละที่ที่ที่ตกลงกันว่าเป็นโปรเจกต์ที่ว่าพี่น้องร้องเพลงกันอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจำไม่ได้วันนั้นผมไปหาพี่เพชรครับ ผมก็คิดว่าอยากจะเอากาแฟไปให้พี่เพชรดูด้วย
อือฮึ
พี่เพชรลองชิมดูด้วย นั่งกินนะครับ นั่งดื่มรีเย็นๆกัน แล้วก็คุยกัน เอาไปเอามา มาอาจารย์ ไอ้พี่เพชรจะเรียกผมอาจารย์ ผมสองเพลงอาจารย์สองเพลง คนคนคนละสองเพลงลองเพลงกันลองเพลงกัน เอาสิครับเนาะก็เลยลุยเลย ตอนนี้เขียนจบแล้วสองเพลงของอาจารย์เพชรเดี๋ยวรออาจารย์เพชรส่งขึ้นมาอยู่
อืมเหมือนเราเขียนให้เขาร้องแล้วเขาเขียนให้เราร้องอย่างนี้เหรอหรือยังไงคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ใช่คิดว่าหลังจากนี้น่าจะ เขียนเพลงให้คนอื่นมากขึ้นเขียนเร็วๆนี้ก็จะมี featuring กับอาจารย์ปรีชา ปัดภัย กลายเป็นเสี่ยวกัน
อือฮึ
อายุเท่ากันเลย
อือฮึ
ไปนั่งคุยกันวันนั้นที่งานเบนซ์เมืองเลย กลายเป็นได้นั่งคุยกัน โอ้ หัวใจเดียวกันเลย ก็เลยนั่นแหละครับ featuring ร่วมกันสักเพลงหนึ่งเอาเพลงที่ไม่ใช่กระแสนะอาจารย์เอาเพลงที่แบบว่าเราสร้างสรรค์สังคมนิดนึงทีแรกก็ไม่กล้าที่จะคุยกับแกหรอกพอแกบอกว่าอาจารย์สักเพลงไหมร่วมกันถ้าอาจารย์ขอมากจัดให้ครับมันออกมา
ว้าว เอฟ ซี ของหนุ่มต้าและหนุ่มปรีชารอติดตามผลงานพิเศษของทั้งคู่ได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย